สวัสดีครับ ผมบุญสู้ โอ้บุญสู้แต่ทินเซิงนะครับเมื่อนี้ สิพาไปเก็บผักหวานป่านะครับ แต่ว่าอยู่ในบ้านนะครับ เป็นบ้านสวน ของของคุณลุงยังก็เอาบ้อง คุณลุงยังก็
คุณลุงอำพร
คุณลุงอำพรนะครับ ต้นผักหวานป่านะครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ มื่อนี้มากับทีมงานนะครับอึดเวียก Channel นี่ บรรยากาศนะครับบ้านสวนนะครับไปเดี๋ยวผมให้เบิ้งนะครับ ต้นผักหวาน นะครับ แล้วก็วิธีการเก็บผักหวานเก็บจังได นะครับ เก็บจังไดล่ะ หามันก่อน นี่ครับ มันยังน้อยอยู่ถ่ายมันใหญ่มันจักหน่อยก่อนนะครับถ่ายอีกจักฝนนะครับ
สองมือ
สองมือบ่
อืม
อีกสองมือว่าสั่น
ไม่ตาม
เพิ่นบอกว่าวิธีการเก็บนะครับ ให้เด็ดจำๆแบบนี้นะครับ มันค่อยสิมันค่อยสิหยังก่อนมันค่อยสิแตก
อ่าลิเอา
แตกก่อนนะครับ มื้อแลงนะครับเฮาสิไปแกง แกงใส่หยังก่อนใส่ไข่มดแดงนะครับใส่ไข่มดแดง
ไข่มดดำ
นี่ ครับตามมาครับ เย็บ จำๆมาสั้นเพิ่นว่า หวานครับหวาน มีปลามาครับ ตามมาครับ เก็บได้บ่บุญนี่ โอ้มือกล้องดีไป ได้จ้างเลยนี่มือกล้องนี่
ผมก็ออกจะมี กดเอฟเฟกต์ใส่อย่างเดียว
เงี้ยวเงี้ยว โอ้ยไม่เราเฟิร์มมันจะเงี้ยวเงี้ยว ฮะ นี่นี่นี่มาเบิ่ง
ได้มาด้วย
กำลังปิดไปกินครับนี่
คือบ่เอาใบใหญ่นั่นแกงใบเดียวกินได้สามเทื่อพะนะ
คุณประโยชน์มากมายครับมีไฟเบอร์สูงกินแล้วขี้ง่ายครับ ไม่ได้เบ่งแล้วละรุ่นนี่ ค่อยนั่นเอา ไปตัดต่อเอา โอ้
นี่ครับสุดยอดครับสุดยอด
อืม
มื้อเช้าเก็บมาฮอดหม้องนี้ละ
เดี๋ยวที่มาของคำว่าสุดยอด
เออทีนี้ บ่ทันได้เก็บ
นี่ครับพอเก็บมาแล้ว เลี้ยงนี่ละมือเลี้ยงนี่ละ เลี้ยงให้หมดแดง
เวลาเขาเก็บ
แซ่บๆ
ยอดจังซี่เขาสิเก็บเก็บไว้กินมื้อหน้า
สุดยอด สุดยอดก็นี่ก็ปลายพาวแล้วเนี่ย
งามอีกอันนี้จังซี่
เอาไหมครับลุง
ให้พร้อม
โอ้คนโกงมา
นี่เป็นคุณลุงเจ้าของสวนนะครับ
เวลาเก็บ เก็บยอดที่มันมีใบมันต่างออกแล้วนี่ สำหรับมื้อนี้พอดี เอาปล่อยมื้อหน้าก็คงเขียว
เขาเบิ่งหมากมัน
บ่แซ่บ
หมากผักหวานครับ
หล่อนลงไปอีกก็เก็บไว้กินมื้อหน้า
เดี๋ยวสิมาขอในน้ำพลุงมันไปปลูกอยู่
มื้อนี้เก็บเอานี่ มันก็สิไล่รุ่นไปเรื่อยๆ
ใช่หรอวะ เอานะครับนี่ผักหวานนี่เขาเก็บได้พอดีพลุงนะครับเพิ่นมาพอดีเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพลุงเพิ่น เพิ่นให้แนวคิดได้จังซี่เลยครับ ให้เขาก่อนแล้วเขาก็จะให้เราคืนมามาสั่นว่า ลุงครับเจ้าของสวน ลุงอย่างลุงอำพร
ความหมายผมว่าการให้การอยู่ด้วยกันแบบพึ่งพา เราให้เขาเขาให้เรา แต่ถ้าเราให้เขา เขาไม่ให้เราคนนั้นก็คือ เราเจอคนที่เห็นแก่ตัว ถ้าเขาว่าเฮ็ดตรงนี้ถ้าเขาให้เขาแต่เขาก็ยังบ่ให้เขา ก็แสดงว่าความล้มเหลวของเขามันเกิดขึ้น <laughs> เพราะพวกเขาใจเขา เก็บ ตอน
ทีมงานอึดเวียกซ่าแนว
ทีมงาน
ตอนต้นฤดูกาลนี่ว้าย
บุญชูใต้เชิงเชิงนะครับ
เยอะ เก็บ สูงสุดได้ฮอดเก็บกิโลเลย
นะครับ
สามเนาะ
ต้นผักหวานนี่
เออสวนนี่ได้สามกิโลสูงสุดน่ะ
ถามลุงเพิ่นว่าเพิ่นปลูกมาได้สิบปีแล้วครับ ตั้งแต่ปีห้าสองเพิ่นลงต้นนะครับ อันนี้การใส่ใจดูแลนะครับมีท่อน้ำ นะครับเอาปุ๋ย มูลสัตว์หรือขี้งัวขี้ควายของเรามาใส่
กี่อ้อยก็ได้
นะครับ
กี่กี่อ้อยกี่
ทุกมือนี่กิโลละสองร้อยห้าสิบครับ ผมได้แล้วนี่ สองร้อยห้าสิบแล้ว ระยะเวลานะครับในการปลูกแล้ว เฮาสิเก็บผลผลิตได้เลยมันขึ้นอยู่กับการดูแลเอาใจใส่เฮาคันเฮาดูแลมันดีเฮาก็สิได้ผลผลิตเร็ว นะครับเป็นการอยู่แบบพอเพียง นะครับ
สิ่งที่เขาต้องคำนึงเป็นหนึ่งประการสำคัญที่สุดคือ
เบิ่งลุงเพิ่นครับ
ที่เฮ็ดก็คือต้องให้เข้าใจของดินด้วย คุณสมบัติคุณสมบัติของดิน
สมบัติของดิน
อืม นี่เลยเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด ปัจจัยสองขนาดต้นกล้าคือบอกกับลูกบุตรของหันเอ้ยครับ
ครับครับ
พญาวุฒิของหัน
ครับ
นั่น มันเป็นดินแนวใดบุเป็น ต้นกล้าที่ว่าได้ตามขนาดบ่หรือยังไงแล้วก็คือเป็นปลูกแล้วมันคือบ่ได้การ
เจ้าไปเบิ่งดินบ่
ไอ้ คอยไปเบื้องหลายเที่ยวอยู่นี่น่ะ
หนูก็บอกว่ามันคันมันยากก็ไปปลูกให้เพิ่นโลด เพิ่นก็สิปลูกคือเราเฮ็ดบ่
มันเป็นดินในป่าอย่างเนาะบ่ได้
มันเป็นบ่แม่นว่ายาง ยางมันเป็นยางแหม มันก็คือคล้ายคล้ายต้นบักม่วงที่มันต้องดิน ที่มันบ่เป็นอืม
ก็ถึงว่าเดี๋ยวเฮาก็บ่เคยเนาะ กับสวนยางเนี่ย ปัจจัย ปัจจัยที่เฮาคำนึงนี่นอกเหนือจากดินขนาดต้นกล้า การดูแลรักษาให้ปุ๋ยให้น้ำ แต่ว่าห้ามได้ยาเด้ ได้ยานี่ยาเลยเด็ดขาด ในระหว่างต้นนี่ถ้ามันหน้าฝนมาเนี่ย เราเอา <coughs> หญ้ามันลุกขึ้นมาเนี่ยเราจอบเอาเสียมมาถากออกไม่ได้ กระทบตัวราก สุดท้ายตาย มันลึกมันลึก ถึงบอกว่า ให้เข้าใจ ทำให้เข้าใจคิดให้เข้าใจแล้วเราจะได้สิ่งที่ถูกต้อง ถ้าถือกมองมันแต่ว่าของพ่อตายคิดแล้วนี่
เบิ่งครับ
นี่ลักษณะใบมันเก็บมันเป็นใบใหญ่ๆเห็นไหม
ต้นผักหวานสามปี นะครับอันสามปีอันนั้นห้าปีนะครับ
อย่างที่ว่าถึงว่าหัน
ต้องลบสิ่งไปละ
อันนี้แปดปีครับ
ทางบ้าน
นี่
คือยังอยู่บ้าน
แปดปี
เมืองพันขนาดมองสวนผักขนาด
นะครับ ซุ้มใหญ่ๆที่เราเห็นนี่จะเป็นสิบปีนะครับไป
ไงเลี้ยวขนาด ดีมันดีเลยเพราะเขาให้ปุ๋ยให้น้ำดีได้ไหมบ้าง
ช่วงต้นปีกิโลละสามร้อยครับ
เหี้ยนี่
นี่ มาเปรียบเทียบขี้อ้อยได้ อย่างดีเลยสำหรับผักหวาน
มากนะครับ
แต่ว่าเปรียบเทียบเบิ่งว่า
เดี๋ยวผมจะ
ขี้อ้อยเท่ละปั๊บนี่มันมัน
ไป ถามวิธีการ เพาะของเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด มันได้ในมันเพื่อที่สิเอาไปปลูก
แทน
ต่อยอดต่อนะครับ
อ้อยขี้อ้อยนี่เป็นปุ๋ยที่ดีสำหรับ
ตอนนี้รู้แล้วว่า หมากหรือว่าในมัน
ปลูกเบิ่งเบิ่งใส่กันเอา
อันนี้บ่รู้ว่าเป็นหมากหรือใน
คนละลักษณะได้มาล่ะ
อืม
หมาก
ต้นยังวะนี่
หอมท้องเลย
ต้นซักบ่
กล้วย
ต้นสัก
บ่
นะครับ
กล้วยน้ำว้าเขานี่ละ
เบิ้งบ้านสวนของคุณลุงนะครับต้นผักกระเดา ต้นผักกระเดาต้นแดงนะครับโอ้
ต้นที่เลี้ยงได้
เอาคุณประมาทเป็น
มีแต่ อันนี้นะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นพวก ผลไม้นะครับเพราะว่าที่เป็นมะกล้วย
อ๋อ
เราเห็น แต่จักหน่อยพายเบิ่งทุเรียนเพิ่นเนี่ยอีกบ่ดนแล้วสิได้กินทุเรียนสิได้มายามเพิ่นอีกอยู่นะครับ อีกบ่ดนเนี่ยสิได้มายามเพิ่นอีก
มันคือย่างได้เอา คือความจะตัว
มันทำก็ทำตัดปีนี้นั่น
อืม
มันถือคนมันนึง
อันนี้กล้วยกล้วยกล้วยหอมเฮาบ่เนี่ยครับคุณลุงปลูกกล้วยอีหยัง
บ่กล้วยน้ำว้าเขานี่ละ
อืม
ไปบ้านหน้าดินดำมึงเลย
อืม
ก็เลยขอเพิ่นมากเลยมา มาแทรกให้มันเป็นที่ พึ่งพากันกับต้นทุเรียน
พระยัง
แต่มันบ่มีต้น
ครับเอาเบิ่งคุณลุงว่าอ่า
คือเราแปะเราชื่อ
ต้นผักกระเดานี่นะครับมัน ออกได้ทั้งสามฤดูเลยนะครับเขาห้องอย่างกับทวาย
เนี่ยเห็นไหม มดแดงยังยังอยู่นี่
นะครับ แล้วก็ ไม่อยู่นี่นะครับบ่แต่น่าอยากน่ากินนะครับตั้งแต่ใต้พืชนะครับ ยันนะครับต้นไม้นะครับหย่อนบนอากาศนะครับมาเบิ่ง เสือกนี่ ก็สังเกตอยู่เพิ่นว่ามันคืออย่างเสือกก็เลยถามลุงเพิ่นว่าเอาไว้ให้มดแดงไตนะครับ ไตไปหาแนวอยากให้กินเพื่อที่จะไปสร้างห้าง นะครับเบิ่งเสือก
เส้นทางของมด
อืมทางของมด ครับ ตามมาครับ
คือว่านะ
วึด
แม่นจ้ะ
บัก
ต้นฤดูโอ้ต้น
ก็ต้นกระเดาบ้านเขา
ต้นนี้ก็สามหั่งเลย
กระเดา
สี่หั่งเลย โอ้โห
บักม่วงนะครับ ยอดนะครับผักหวานกระเดานะครับบักพร้าวบักทุเรียนบักกล้วยนะครับ บักม่วง
เรื่องมัน ไม่เจ้าเอามาแย่มดแดงยังบ้านนี้จังหวะนี้สดยังไงอยู่
ห้างมดแดงนะครับ
สี่หั่ง
สี่ห้าง นะครับ
มันมีน้ำมันก็มาของมันเองไหม
สิ่งใดที่อยู่ตลาดนะครับ มาอยู่นี่เบิดแล้วครับต่อไปตลาดกสิเก่งครับ มดแดงก็อยู่นี่นะครับ สี่ห้างมาดีอยู่นี่
ตัวซอยเอานั่นบ่ แง่บ่
แง่ว่าออกป้อง
ใจเด้อ
เนี่ยบ่
แง่
แกงแกงผักหวานน่ะ
ใส่ใจกัน
ตัวเนี้ย
เอา
เอาเอาตะกระตา
ตายอยู่นู่น
เออ
หัวเฮีย
โอ้มือกล่องไป ไปพายยังเบิ่งต้นทุเรียนของลุงเพิ่นเพิ่นปลูกได้ประมาณ
ครับ
สองถึงสามปีแล้วครับ ผมเคยถามลุงว่าลุงมีวิธีการปลูกทุเรียนยังไงครับในภาคอีสานของเรา เพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าต้นทุเรียนนะครับ ส่วนมากที่เกิดขึ้นแถวภาคตะวันออกนะครับ หรือว่าภาคใต้นะครับ แต่นี่เรามาเปิดมาปลูกอยู่ที่จังหวัดหนองบัวนะครับ ถามลุงว่าวิธีการปลูกวงไหนนะครับ ลุงเพิ่นบอกว่าอย่าให้มีน้ำนะ ขังอยู่ใต้พื้น เพราะว่ามันสิหักมันเน่าหรือว่าเป็นรานะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ การปลูกทุเรียนนะครับ ต้นมะกล้วยอยู่ข้างๆนะครับ เป็นการพึ่งพาอาศัยกันนะครับ มันมีอยู่ประมาณสองถึงสามต้นนะครับ มาเบิ่งว่ามันสิมีต้นมะกล้วยทุกต้นบ่นะครับ ทุเรียน นะครับ ต้นกล้วย
พึ่งพาอาศัยกัน คือจั่งเรือดำน้ำกับ เรือเกี่ยวคนขึ้นบกนี่บ่
นะครับ ในน้ำนี่ก็มีปลานะครับ พวกปลาเข็ง บ่อนี่สิเป็นปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งบ่อนี่สิเป็นปลาดุกนะครับโอ้โอ้
บ่ต่อไปเป็นปลาหมอ
เออบ่อต้องเป็นเป็นปลาอย่างก็ปลาคอปลาหมอ
ปลาหมอ
โอ้ปลาหมอกับปลาเข็งกันเดียวกันปลาคอนะครับ เพิ่นก็แยกนะครับแต่ช่วงฝนตกน้ำมันท่วมมันไหลหากันเมื่อแล้วครับ รถแยงมาเลยพี่ มีต้นนึงครับ ต้นนี้มันยังน่าอยู่นะครับ ในสวนนี้นะครับ ถ้าเห็นต้นทุเรียนก็ต้องมีต้นกล้วยนะครับเห็นต้นทุเรียนก็ต้องมีต้นกล้วยอยู่ด้านข้างนะครับ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับ โอ้เบิ่งปลาผักบุ้งนะครับบ่อึดแต่น่าอยากน่ากินอยู่นี่ เป็นศูนย์รวมตัดอีกแล้วสิ
ต่อแล้ว
มาแล้วบ่ นี่ครับต้นทุเรียน ทุเรียน กล้วยนะครับ นี่ ครับผมมาเบิ้ง กล้วยนะครับกำลังตึงเลยครับไส้กำลังพอดี นะครับบักกล้วย เบิ้งจะได้เอาไม้ค้ำไว้นะครับ ต้นเตี้ย สามารถเอาง่ายครับ ตัดง่าย งานเบิดนี่ กล้วยนะครับ ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้เห็นไหมคุ้งหุ่น เป็นตัวยางอยากไม่ผิด เป็นต้นบักกล้วยอยู่ใสนะครับ ต้องเห็นต้นทุเรียน นะ ครับ มาเบิงบักม่วงพันเบานะครับ เพื่อนว่าต้นกำเนิดเอามาตะภาคใต้ครับ รสชาติกะสีส้มลายก็บ้านเฮานะครับส้มลายก็บ้านเฮานะครับ กรอบนะครับ เป็นคล้ายๆบักม่วงกอซอบ้านเฮาแหละครับ แต่ว่าอันนี้มัน กรอบนะครับ บักม่วงพันเบาว่าสันเพิ่นว่า กินกับน้ำปลาหวานแซ่บนะครับ แห้งสุ่มแห้งซุกแห้งสมครับ มืดเป็นแนวอยากแนวกินครับอยู่นี่ นอคาต้นบักเขียบนะครับ นี่อันนี้ก็ต้นบักม่วงบ่รู้บักม่วงยัง แต่ว่าดกแห้ง เบิ่ง นี่ ดกบักขัด บักมี่นะครับ สวงคุณลุง อันนี้สิเป็นการเพาะนะครับในผักหวานนะ ลุงเพิ่นมาการปลูกเขาก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็นคลายธรรมชาตินะครับสิบ่เสียบนะครับ สิ เอามันนอนนะครับเอามันนอนลง ประมาณยี่สิบสัปดาห์นะครับแตกหนอ ปลา ผักนอก ต้นทุเรียนของเพิ่น โอ้สุดยอด เป็นมานี่ได้แนวคิดดีๆหลายครับ ได้น้ำ ผักกระแยงก็มีนะครับ ผักกระแยงปลา ผักบุ้งนะครับเอาเป็นว่าปลาอยู่ในพร้อมต้มนะครับ กับพริก กับผักนะครับ เอาครับเพื่อนี้เขาก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับการ มาเยี่ยมสวนของลุงอำพรนะครับบ่ว่าสิเป็น ผักหวานนะครับต้นทุเรียนแล้วก็อย่างต่างๆมะม่วงนะครับที่ คุณลุงได้ให้ความรู้มื้อนี้นะครับ ก็ต้อง ขอบคุณคุณลุงนะครับอำพรที่เพิ่นให้มาเยี่ยม สวนบ้านสวนมีโอกาสแวะมาก็สิได้มาเยี่ยมคุณลุงมื้อนี้มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ครับ จบ